บทที่ยี่สิบสองเสี่ยงชีวิตซ้ำซ้อน บุรุษเสื้อดำเทปากรหันกายวิ่งปราดไปชั่วครู่ต่อมาบัณฑิตกลางคนกับบุรุษเสื้อดำนั้นพากันเข้ามาในคุกคุมขัง บัณฑิตกลางคนตรวจซากศพจนแน่แก่ใจก่อนจากนั้นกล่าวกับง้อเหลงจื้อหลวงจีนท่านก็เห็นแล้วผู้คนพอเสียชีวิตแม้มีขุมทรัพย์ของวิเศษล้ำค่าจะมีประโยชน์ใดท่านย้ายไม่มอบกล่องยกคัมภีร์ทองออกมาจะได้รับอิสรภาพในทันทีงอเลงจือกล่าวอย่างอ่อนล้าอาตมายังไม่ได้กวนอิมมรกตจะครอบครองกล่องยกคัมภีร์ทองได้อย่างไรบัณฑิตกลางคนไม่กล่าวมากความโบกมือสั่งต่อบุรุษเสื้อดำที่เบื้องหลังทั้งสองว่าห้ามออกไปกลบฝังน้อมรับคำสั่งบัณฑิตกลางคนชำเลืองมองจูเชียงวูบหนึ่งจึงหันร่างออกจากคุกคุมขังบุรุษเสื้อดำทั้งสองห้อยมือน้อมกายจนมันลับตาไปคนที่มีนามโมสาในมือเตรียมกระสอบป่านขนาดใหญ่อยู่ใบหนึ่งก่อนแล้วทั้งสองช่วยกันยัดเยียดซากศพเทียนเฮียงจื้อเข้าไปในกระสอบผูกปากกระสอบจนแนบแน่นจูเชียงสองตาแดงฉานกล่าวเสียงหนักๆกระทั่งลงไม้สักใบก็ไม่ยอมเจือจุนหรืองูสาหัวเราะเฮฮากล่าวว่าเด็กน้อยอีกสักครู่เจ้าจะต้องตายตอนนั้นกระสอบปานสักใบก็ไม่มีเจือจานให้กล่าวจบหันไปชักชวนผู้เป็นสหายแต่ปุกโก้พวกเราไปบำรุงกระเพาะแล้วจึงกลับมาทำงานเป็นไรบุรุษเสื้อดำอีกผู้หนึ่งผงกศีรษะเห็นพองทั้งสองก้าวออกจากประตูจากนั้นประตูคุกก็ปิดสนิทแน่นงอเล้งจื้อตาสาดประกายวาววับกล่าวอย่างพลุ่งพล่านใจว่าหนูเอ๋ยท่านมีทางรอดแล้ว จูเจียงงงันไปวูบกล่าวว่าผู้เยาว์มีทางรอดสายใดนี่เป็นพุทธองค์แผ่มุทิตาฟ้าประทานปาฏิหาริย์จริงๆแผนการนี้เรียกว่าดิ้นรนในความตายผู้อาวุโสมีแผนเลิศล้ำใดหรือท่านสวมรอยแทนเทียนเฮียงจื้อเรียกว่าแผนจักจั่นทองลอกคราบจูเชียงตะลึงล้านชั่วครู่จึงฉุกใจได้คิดกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าจิตเจตนาของผู้อาวุโสต้องการให้ผู้เยาว์สวมรอยแทนเทียนเฮียงผู้ล่วงลับให้ฝ่ายตรงข้ามหามออกไปกลบฝังหรือถูกต้องแต่นี่ใหญ่ไม่ใช่เป็นการยามผู้ตายหรือตอนนี้ไหนเลยจะคำนึงถึงข้อปลีกย่อยอื่นใด ได้เพศบรรพชิตยามใดที่ดวงวิญญาณหลุดลอยจากร่างตอนนี้ไหนเลยจะคำนึงถึงข้อปลีกย่อยอื่นใดได้เพศบรรพชิตยามใดที่ดวงวิญญาณหลุดลอยจากร่างนับเป็นการปลดเปลื้องทุกข์ทั้งมวลจูเชียงตึงเต้นตึงเครียดขึ้นมา กล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าแผนนี้ตบตาบริวารรักษาคุกได้อย่างไรงอเลงเจอกล่าวว่าภายในคุกมืดมัวสลัวแสงสว่างไม่เพียงพออีกประการมิว่าผู้ใดก็คิดมิถึงว่าเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นขอเพียงท่านเปลื้องเสื้อผ้าผลัดเปลี่ยนกับเทียนเฮียงจื้อจะซากศพพิงกับผนังอยู่ในท่าหลับคาดว่าตบตาฝ่ายตรงข้ามไปได้นี่หากสละโอกาสนี้รุ่งเช้าท่านก็ต้องตายแล้วแต่ผู้เยาว์พอถูกกลบฝังยังไม่ใช่ต้องตายไปทั้งเป็นหรืออาตมาต้องการให้ท่านมีชีวิตรอดไปไหนเลยปล่อยให้ท่านตายไปเช่นนั้นผู้อาวุโสมีแผนเล่ห์ลำอื่นอีกหรืออาตมามั่นใจอยู่ครึ่งหนึ่งท่านสามารถรอดชีวิตและตายได้เท่ากันมิทราบท่านยอมเสี่ยงอันตรายนี้หรือไม่จูเชียงกล่าวอย่างฮึกเหิมว่าท่านต้องถูกประหารไปในชั่วยามข้างหน้าไม่สู้ดิ้นรนในความตายผู้เยาว์ยินยอม บัดนี้เวลาไม่มีมากแล้วหนูเอ๋ยฟังเราด้วยผู้เยาว์ล้างหูรอรับฟังอาตมาครั้งกรโนนไปท่องเที่ยวถึงแดนชมพูทวีปพบพานยอดบำเพ็ญศีลท่านหนึ่งได้ยาเม็ดเต่าจำศีลมาเม็ดหนึ่งยาเม็ดเต่าจำศีลเหรองอเลงเจอพงกศีสากล่าวว่ามีผิดท่านอาจบางทีไม่เคยได้ยินมาอาตมาพกยาเม็ดนั้นติดตัวตลอดเวลาฟังว่าหากรับประทานยาเม็ดเต่าจำศีลลงไปลมหายใจจะขาดหายไปสิบสองชั่วยามดูจากเปลือกนอกมีสภาพไม่ผิดกับคนตาย อีกสิบสองชั่วยามให้หลัง ชัชวาลแห่งชีวิตจะฟื้นขึ้นมาอีกอ้อผู้เยาว์ได้ยินว่ามีแต่วิชาเต่าจำศีลมีเคยทราบว่าตอนนี้ไม่มีเวลาวิจารณ์ไม่ต้องสนใจไปแต่ผู้เยาว์สูญเสียพลังฝีมือ หากถูกกลบฝังในเลยทลายดินขึ้นมาได้นี่เป็นเรื่องที่ต้องเสี่ยงอันตรายแล้วอาตมาคาดหวังว่าฝ่ายตรงข้ามยามขุดดินกลบฝังศพเพียงขุดหลุมตื้นๆทำยางลวกๆสามารถทลายดินออกมาโดยไม่ยากนักวาจาจบคำล้วงหยิบขวดแก้วผลึกจากที่ซ่อนมาใบหนึ่งเทยาเม็ดโตเท่าผลเม็ดลำไยส่งไปกล่าวว่าเรื่องต่างๆพอจัดการเรียบร้อยท่านก็กลืนกินลงไปทันทีจูเชียงเอื้อมมือรับมาในใจบังเกิดความเขม็งตึงเครียดยังไม่เคยประสบมานี่เป็นการเสี่ยง โดยใช้ชีวิตเป็นเดิมพันชัดๆความเป็นความตายมีแต่ฝากไว้กับลิขิตของฟ้าหากแม้นฝ่ายตรงข้ามขุดหลุมลึกกลบฝังตนไว้เมื่อคนก้อนหินปิดทับบนหลุมฝังศพก็ต้องตายไปโดยไม่ต้องสงสัยแต่แล้วนึกถึงอีกไม่กี่ชั่วยามข้างหน้าปราสาทดำจะลงมือประหารตนแล้วตนหากมีโอกาสดิ้นรนอยู่สืบไปย่อมไม่บังควรปล่อยปละละเลย แม้ว่าตนจะอย่างไรก็มีชีวิตเพียงสิบกว่าวัน เพราะถูกลมปราณมหาการทำร้ายก็ตามโง่เล็งจื้อกำชับขึ้นว่าหนูเอ๋ยท่านอย่าได้ลืมคำไหว้วานของอาตมาผู้เยาว์ไม่กล้าลืมเลือนเด็ดขาดประเสริฐมากลงมือได้แล้วจูเชียงรวบรวมสติแก้ปากถุงกระสอบปานออกเคลื่อนย้ายซากสังขารเทียนเฮียงจื้อออกมาอุ้มไปพิงไว้กับผนังห้องเปลืองชุดนักศึกษาชั้นนอกสวมไปบนร่างมันจากนั้นกราบกรานต่อซากศพสามครั้งจึงกลับมาที่เบื้องหน้าโง่เหลงจือกล่าวว่าผู้โสเรียบร้อยแล้วอืมท่านมุดเข้าไปในกระสอบปานเถอะทันใดจูเชียงนึกถึงปัญหาข้อหนึ่งจึงกล่าวว่าผู้โสตัวท่านเหล่าอาตมาไม่มีความคิดออกจากคุกคุมขังแล้วเพราะเหตุใดหรือประการแรกเพราะอาตมากระทำผิดในเรื่องหนึ่งไม่อาจแบกหน้าไปพบสหายร่วมแนวทั้งหลายประการที่สองพลังฝีมืออาตมาสูญเสียไปสิ้นทั้งผ่านการทรมานเคี่ยวเข็นมาเหลือแต่ลมหายใจรวยรินตอนนี้อาตมาเลือดลมแตกซ่านสลายมีชีวิตไม่เกินสองวันเท่านั้นผู้อาวุโสหนูเอ๋ยรีบด่วนด้วยหากลังเลรีรอจะสายไปแล้วจูเชียงอับจนปัญญาได้แต่คุกเข่าลงกราบกรานโง่เลงจือกล่าวอย่างรันทดว่าผู้เยาว์ขอรับคำสั่ง กล่าวพลางยืดกายมุดเข้าไปในกระสอบป่านงอเลงจือหอบหายใจชั่วขณะรวบรวมกำลังที่หลงเหลือมัดปากถุงไว้แนบแน่นดังเดิม จากนั้นตบกระสอบป่านกล่าวว่าหนูเอ๋ยรับประทานยาได้ จูเชียงปลุกปลอบจิตใจกลืนเม็ดยาลงไป ยามนั้นประตูคุกคุมขังเลื่อนเปิดออกดังครืนครันอีกครา แววเสียงฝีเท้าก้าวอย่างมาสติสัมปชัญญะจูเชียงค่อยๆเลื่อนในที่สุดก็ดับวูบไปอาการปวดแปลบปลามกระตุ้นจูเชียงจนฟื้นคืนสติมารู้สึกว่าตนถูกชุดลากไปมาอยู่บนพื้นที่อันตะปุ่มตะปำไม่ราบเรียบแรงเสียดสีสั่นสะเทือนทำให้กระดูกทั้งร่างแทบกระจัดกระจายออกจากกันตนกำลังถูกชุดลากไปกลบฝังหรือ หากแม้นใช่คราวนี้ต้องตายแน่แล้วฤทธิ์ยาเม็ดเต่าจำศีลสูญสลายแล้วตนได้ฟื้นคืนสติมาพอถูกกลบฝังกับพื้นดินยายไม่ใช่ถูกฝังตายทั้งเป็นฝังทั้งเป็นเรื่องพอนึกถึงคำนี้อดมีเหงื่อเย็นเยียบไหลโสมกายใจสะท้านแทบขาดร้อนไม่ได้นี่เป็นการตายที่สยดสยองยิ่งนักแต่แล้วจูเชียงก็รู้สึกว่าผิดท่าไปทั้งนี้เพราะการชุดลากปัดเดียวเคลื่อนไหวยังแว่วเสียงคำรามอันหนักหน่วงไม่คล้ายเป็นเสียงที่ดังจากปากผู้คนจูเชียงกล้ำกลืนความเจ็บปวดที่ผิวหนังเป็นรอยบอบช้ำจากการขูดข่วนไม่กล้าขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยใช้จมูกสูดดมกลิ่นหาผลสรุปของสภาพแวดล้อมขณะนี้ทันใดจมูกได้สูดกลิ่นเหม็นเน่าเปื่อยของซากศพถึงกับสะอิดสะเอียนแทบอาเจียนจากนั้นคล้ายกับมีสิ่งมีชีวิตปีนป่ายขึ้นมาบนร่างพร้อมทั้งได้ยินเสียงคำรามแหลมเล็กระคายโสตจูเชียงอาศัยอยู่ในเทือกเขาลำเนาไพรมานานปีจึงคุ้นเคยกับสภาพในพงไพรความรู้สึกประวันพลั่นพรึงพลันคุกคามจิตใจสั่นระริกนี่เป็นที่อยู่ของสุนัขป่าชัดๆจูเชียงคาดว่าตนคงถูกบริวารเสื้อดำนำมาทิ้งไว้กลางท้องทุ่งรังจากนั้นถูกสุนัขป่าลากมายังที่อาศัยของมันส่วนเสียงแหลมเล็กที่ได้ยินดังจากปากสุนัขป่าลูกอ่อนในยามร้อนรุ่มกระวนกระวายกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างถึงกับสั่นกระตุกขึ้นมาตนสูญเสียพลังฝีมือไปโดยสิ้นเชิงดูท่าทีต้องกลายเป็นอาหารของสุนัขป่าแน่นอนแล้วจูเชียงจึงแตกตื่นจนขวัญกระเจิดกระเจิงจากร่างได้ยินเสียงดังควักกระสอบปานถูกตะปบขาดเป็นช่องใหญ่ศีรษะของสุนัขป่าปรากฏเข้าสู่คลองจักษุ ตาเขียวปัดของมันจับจ้องมายังจูเชียงดังราวจะกลืนกินลงไปทั้งเป็นปากแดงฉานอ้าแสยเขี้ยวขาววาวับหน้าประวันพรั่นพรึงยิ่งหนักความเป็นความตายขึ้นอยู่กับเวลาชั่ววูบหากสุนัขป่าฝังเขี้ยวลงบนร่างก็ต้องจบสิ้นแน่แล้วสัญชาตญาณของการรักชีวิตเออโหมขึ้นในจิตใจจูเชียงหวนนึกถึงกระบี่เทพยดาครึ่งเล่มที่ซุกซ่อนอยู่ในอกเสื้อนี่เป็นอาวุธที่มีเพียงหนึ่งเดียว จูเชียงค่อยๆดึงออกมากำกระชับมันยามนั้นสุนัขป่ายื่นศีรษะลงมาแล้วกลิ่นสาบสัตว์ปะทะจมูกอย่างรุนแรงจูเชียงขบกรามโกรธสะบัดกระบี่ครึ่งเล่มไปสุดกำลังเสียงแผ่ร้องอันโหยหวนระคายหูดังขึ้นจูเชียงพริ้มตาลงหากแม้นกระบี่นี้ไม่อาจทิ่มแทงสุนัขป่าตายไปน่ากลัวตนต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายแล้ว สุนัขป่านั้นถูกกระบี่เข้าที่ปากแดงฉาน ร่างที่มีขนรุงรังปลิวและเลี้ยวกลับไปเกลือกลิ้งอยู่บนพื้นส่งเสียงโหยหวนไม่ขาดหูชั่วมอข่าวเดือดให้หลังเสียงอันน่าสะพรึงกลัวจึงสงบเงียบไป จูเชียงคมสติอันวันวาดขึ้นมาดูท่าการจู่โจมครานี้ประสบผลสำเร็จแล้วชีวิตของตนนับว่าดิ้นรนหลุดจากหัตถ์มัจจุราชได้ ตนชะโงกศีรษะออกไปทางช่องขาดสายตาพอกวาดมอง อดสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บไม่ได้สุนัขป่าตัวเมียตนนอนจมอยู่ในกองเลือดกระบี่ครึ่งเล่มฝังเข้าไปในปากมันปลายกระบี่ทะลุลำคอไป ยังมีสุนัขป่าขนาดย่อมกว่าสองตัวกำลังดูดดื่มโลหิตของสุนัขป่าตัวเมียเมื่อเห็นจูเฉียงโผล่ศีรษะออกมาก็สยแยกเขี้ยวคำรามเสียงแหลมเล็กเข้าใส่ จูเฉียงตอนนี้ไร้อาวุธแม้แต่เหล็กสักท่อนรีบยื่นมือออกแก้ปมเชือกที่ปิดปากถุงกระสอบป่านจากนั้นดิ้นรนหลุดออกมาสื่อกายไปกระชากกระบี่หักจากปากสุนัขป่าตัวเมียสะบัดกระบี่ไปยังสุนัขป่าขนาดย่อมทั้งสองตัว ทันใดเสียงกูอันเกลี้ยวกราดดังกระทบโสต จูเฉียงฉุกใจได้คิดรีบถอยกายไปยืนพิงผนังถ้ำ ตาสอดสายดูสภาพรอบข้างเห็นเป็นถ้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ รู้สึกว่าคล้ายเป็นที่อยู่ของสุนัขป่าจึงโลภรำร้องในใจแย่แล้วหรือมีสุนัขป่าตัวอื่นกลับมาจากภายนอกดังนั้นไม่ทันสังเกตดูรอบข้างเงาทะมึนร่างหนึ่งก็พุ่งวาบเข้ามาเห็นเป็นสุนัขป่าตัวผู้อีกตัวหนึ่งใหญ่โตกว่าตัวมีอีกหนึ่งช่วงศีรษะขนสีเทายาวรุงรังตาปนโตดังกระดิ่งสาดประกายสีเขียวเรืองรองจูเชียงตื่นตระหนกจนเหงื่อเย็นจะเยียบไหลชุ่มโชกทราบมาว่าสุนัขป่าพันธุ์สีเทาดุร้ายยิ่งกรงเล็บของมันสามารถฉีกกระชากร่างคนทั้งเป็นมีคาดว่าเพิ่งดิ้นหลุดจากคุกมืดปราสาทดำต้องมาเผชิญกับสัตว์พันธุ์ดุร้ายนี้ สุนัขป่าตัวผู้ที่มาเห็นตัวเมียล้มตายไปและพบว่าโจเชียงยืนกุมกระบี่อยู่มันจึงคำรามก้องแล้วโถมปราดเข้าหาจูเชียงขาข้างหนึ่งตะปบมาอย่างรวดเร็ว กรงเล็บแหลมคมดุจมีดสั้นจูเชียงตอนนี้กำลังกายฟื้นฟูมาเล็กน้อยรีบพุ่งกายมาด้านข้างกระบี่หักสะบัดไปและเห็นขนสุนัขป่าปลิวกระจัดกระจายคมกระบี่ฟันถูกต้นขาของสุนัขป่าแต่ไม่อาจทำร้ายมันได้ได้ยินมันกูร้องเสียงเกรี้ยวกราดพุ่งกระโจนเข้ามาอีกครั้งจูเชียงกรีดกระบี่ไปซ้ำๆซ้อนๆแต่ไม่ระคายผิวของสุนัขป่าสีเทายังคงพุ่งชวัดเฉวียนอยู่ข้างกาย จูเชียงสูญเสียพลังฝีมือพอใช้กระบี่ไปชั่วขณะร่างก็สายงนเงินแทบล้มลงแต่ยังกัดฟันยืนหยัดไว้เบื้องหน้าสายตาปรากฏเงาสูงทะมึนคุกคามมาใกล้กายสุนัขป่าตัวผู้ตะปบขาหน้าทั้งสองข้างมาด้วยความดุร้าย จูเชียงย่อกายพร้อมกับฟาดฟันกระบี่ไป รู้สึกปวดแปลปลาบนไหล่ซ้ายกรงเล็บสุนัขป่าข้างหนึ่งตะกุยจนเสื้อผ้าฉีกขาดเป็นรอยบาดแผลคล้ายตะขอกรีดผ่านโลหิตไหลซึมออกมาสุนัขป่าตัวผู้กับลูกอ่อนอีกสองตัวฉกฉวยโอกาสถาโถมเข้ามาหมายทำร้ายซ้ำเติม จูเชียงพลันตวัดเท้าเตะไปสุดกำลังสุนัขป่าลูกอ่อนตัวหนึ่งปลิวไปปะทะกับผนังถ้ำจนมันสมองแหลกเหลวพร้อมกับนั้นกระบี่จูเชียงก็เสือกพุ่งไปที่ดวงตาสุนัขป่าตัวผู้นั้นได้ยินเสียงร้องดังโหยหวนสุนัขป่านั้นถูกแทงตาบอดไปข้างหนึ่ง มีท่าทีดุจคลุ้มคลั่งปั่นเฟือนพุ่งกระโจนมาอีกครั้ง จูเชียงขบกรามโกรธสะบัดกระบี่ซัดพุ่งจากมือดุจสายฟ้าได้ยินเสียงดังฉึกกระบี่หักครึ่งเล่มปักตรึงใส่ศีรษะสุนัขป่าจนมิดด้ามล้มลงกระเสือกกระสนไปมาอย่างทุรนทุรายเสียงกูดังจากปากอย่างหวนหวยชวนขนลุกชี้ชันจูเชียงเนื่องจากใช้กำลังประดามีไปต้องหอบหายใจด้วยความเหน็ดเหนื่อยพลันเห็นสุนัขป่าลูกอ่อนที่หลงเหลือโถมตรงเข้ามาพุ่งปะทะกับร่างจูเชียงจนล้มลงกับพื้นจูเชียงพลันยื่นมือออกรวบเท้าสุนัขป่าตัวนั้นจากนั้นสะบัดเบี่ยงใส่ผนังถ้ำได้ยินเสียงร้องแหลมเล็กสุนัขป่าลูกอ่อนร่างแหลกเหลวไปส่วนจูเชียงก็ต้องนอนฟุบบนพื้นดินยามกระทันหันไม่อาจจะตะเกียกตะกายขึ้นมา จบบทที่ยี่สิบสอง